ฮัลโหลแม่พิจิก แม่พิจิกพ่อพิจิก ในเดือนธันวาคม เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องเดิมชาวราศีพิจิก เดือนนี้เงินทองไหลมาเทมาอุ้ยเงินทับตัวเงินหล่นทับ เดินไปไหนก็เตะเพชรเตะทอง จริงเปล่า เดี๋ยวดูซิมาว่ากันนะ ลาภะกระดุมพระ จะมีเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่ให้ลาภมีมิตรสหายเป็นเงินเป็นทอง มีลาภเข้ามาให้เสมอ นั่นแปลว่าอะไร จะมีเพื่อนรุ่นพี่หรือผู้ใหญ่นะในที่ทำงานหา งานดีๆมาให้ แล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตด้วย ถือเป็นเรื่องดีไหมคะ ดีเนาะ ต้องระวังเสียเงินกับสัตว์เลี้ยงนะ พอได้เงินมาปุ๊บเนี่ย ดังนั้นก็คือเราก็ ว่างๆเราก็ไปบริจาคให้กับอาหารให้กับแมวหมา หรือไปซื้อหญ้าให้วัวกินนะ มีความสุขไปนะทำบุญน่ะมีแต่เรื่องดีไม่มีเรื่องเสียหรอก แม้จะเสียเงินไปตรงนี้ก็เสียไปนะคะ ต้องระวังจิตใจตัวเองในช่วงนี้ อาจตัดสินใจในเรื่องการใช้เงินแบบ ไม่ไม่คิด ก็คือ อยากทำอะไรทำอยากซื้ออะไรซื้ออยากใช้อะไรใช้ เพราะว่ามันเป็นช่วงของการเงินมันช่วงของเข้าและออก นะนะลาภะกระดุมพระวินาศกระดุมพระเห็นไหมนะ ทีนี้ อย่าพยายามอยู่คนเดียว ชาวราศีพิจิก ช่วงนี้ อาจจะเหงา อาจจะเหงา ซึมนะ แนะนำว่าให้คุณย้ายที่นอน ย้ายที่อยู่ ไปนอนบ้านเพื่อนบ้าง ไปนอนบ้าน คุณพ่อคุณแม่บ้าง ถ้าใครไม่ได้นอนกับพ่อแม่อยู่แล้ว กลับไปนอน กลับไปนอนบ้านเก่าเนาะ นะ กลับไปนอนบ้านเก่า อันเนี้ยมันจะทำให้ ทำให้ ความรู้สึก เศร้าหมองอะไรพวกนี้มันจะหายไป คือต้อง movement movement เคยเคยนอนตรงนี้ เดือนเนี้ย เดือนที่ผ่านมานอนอยู่คอนโดเนี่ย เดือนนี้กลับบ้านไปนอนบ้านดีกว่า อ่ะ มันจะเปลี่ยนดวง มันจะเปลี่ยนดวงนะคะ ความรักโดดเด่นมากนะ คุณจะมีคู่ครองคนรัก เอาอกเอาใจ นะ แม้ว่าดาวพฤหัสเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีตำแหน่งดีเท่าไหร่ แต่ สำหรับ ถ้าเราจะอ่านเรื่องความรักของพิจิกเนี่ย รักของพิจิกมันอ่อนแออยู่แล้ว อ่อนแอในเรื่องไหน อาจจะได้คู่ที่ไม่แข็งแรง คู่ที่ด้อยกว่าคุณ คู่ที่ ที่ความสามารถน้อยกว่าคุณ เนี่ย มันก็ มันก็ ถ้า ถ้าบริหารจัดการไม่ดี มันก็มีเอฟเฟกต์กันได้นะ คู่อาจจะน้อยใจหรือรู้สึกว่า โอ้ย ฉัน ไม่เก่งเท่า เธอเลย อย่างงู้นอย่างนี้ อันเนี้ยก็ต้องระวัง แต่ว่าพิจิกไม่ได้เป็นคน treat คนที่เป็นลักษณะไม่ดีอยู่แล้ว ก็เชื่อได้ เพียงแต่ว่าบางทีอาจจะลืมไป อาจจะลืมไป นี่ก็ต้องระวังนะคะ อืม เอ่อเพราะว่าพิจิกเป็นราศีที่เก่งไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายจะเป็นผู้นำเป็นราศีของผู้นำใช่ไหมดังนั้น คู่ที่เข้ามาอยู่กับคุณน่ะถ้าไม่เก่งกว่าคุณก็ไม่อยากได้หรือบางทีคุณคิดว่าเขาเก่งกว่าพอได้มาอยู่กับคุณแล้วกลายเป็น ไม่ได้ดีอย่างที่คุณคาดคิดคุณก็เกิดอาการกากระอ่วนไม่อยากได้นะกูอยากเลิกกูอยากทิ้ง กูอยากจะเทอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมหรือถ้า คู่ครองที่มีประเด็นอยู่แล้วคุณอาจจะต้องดูแลคู่ให้มากขึ้นอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยนะ เอ่อเกิดความเสียหายจากเรื่องลับๆที่คู่ของคุณแอบสร้างขึ้นมาก็ได้ นะราหู ที่เพิ่งย้ายในเดือนตุลาคมจาก พันธุ นะคะจากอริมาอยู่ ภพปุตตะแล้วก็เดิมมาจากภพพันธุเนี่ยนะก็คือ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ บางทีเรื่องความรักอ่ะ มันทำให้คุณคิดมาก มันเหมือนกับคุณเป็นคนทันสมัยนะชาวราศีพิจิกแต่ว่า ช่วงเนี้ยจะมีความรู้สึกเหมือน หัวโบราณหรือไม่ก็คิดแบบ คิดกลัวเรื่องการมีครอบครัว นะหรือ หรือเจ้าสาวกลัวฝน หรือ มีคนเข้ามาขายขนมจีบแต่คุณไม่กล้าซื้อไม่กล้ากิน นะ ถามว่าดีไหมก็ดีแล้วล่ะเพราะว่าคุณอย่าลืมว่า มีนกันพิจิก นะ เป็นราศีที่มีคู่ยากเป็นราศีที่ชอบมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะคะดังนั้นเราไม่ประมาท ดีที่สุดเงินงานเราดีเนี่ยก็ถือว่าเรา ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วความรัก ก็ควรจะมีใครที่มีความรักชีวิตมันก็ไม่กระชุ่มกระชวยนะ นะลองผิดลองถูกลองได้แต่เราอย่าเอาชีวิตเราทั้งชีวิตไปทุ่มเทให้กับสิ่งที่มันไม่มีตัวตนนะ พี่จะพูดให้ฟังนะ รัก มันมีสลาย หลงมันมีหมดไปแต่ความเข้าใจ ไม่มีทาง หายไปจาก จิตใจของเราถ้าเราเข้าใจกันและกันนั่นแน่ จบสวยนะอืมพี่จีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะดวงดีแล้ว อืมเที่ยวให้สนุกนะคะปีใหม่เนี่ยเออมีเกณฑ์เดินทางไกลในเดือนธันวาคมด้วยนะใครจะไปไหนก็ไปไปเถอะไปได้ไม่ไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งสิ้น วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า